เจแรปมา ลองมาซิมให้แน่ พี่น้องตำแล้วๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้หน้านะครับเนาะซอยเทสไป ซิมอันนี้ก่อน
อันนี้คือรสชาติหยัง
รสชาติเหมือนกันเหมือนแต่ว่าปลาร้ามันคนละสูตรถ้าเขาชอบอันใดเขาก็สีอันนี้
เออ
เอาข้าวเหนียวตำว่าเอาแบบสดๆก่อน เป็นจังไหนกลิ่นรสชาติ
อันนี้อยากนัวเลิก
มันก็คือแบบว่าไปทางเค็มนะ ถ้าเขาลดลงล่ะ
ได้ อันนี้จะกลาง
อันไหน
รสชาติกลาง
กลางๆหมายความว่า
หมายความว่าแบบ บ่อันนี้ปานใดไหมบ่นัวบ่หยังแบบกลางๆ
เอาซิมให้หมดก่อน
อันนั้นนม อันที่ใช่นม
ดูแล้วมันจะอันนี้เนาะ
กินนมอ่ะ จานสุดท้ายกินนมปลาร้า
สามจานอันไหน
อันกลาง เดี๋ยวซิมน้ำมันก่อน
ใช่นกวางกลาง นกว่ารสชาตินี่นะ
อันกลาง
ใช่ไหม
จานกลางเลย อันนี้มันจะหนัก หนักนัวเลิก
คิดว่าจานกลางเหมือนกัน กึ่ง เขาวันนี้เลย เอาตัวเขาวันเลย เจอแล้วอันนี้เอาตัว
หลังก่อน
โอ้ยมือ
หลังก่อน
สอดกันซิมพี่น้อง จานกลางได้เหรอ แล้วกลิ่นล่ะ
ได้
จานกลางคือสีนี่
นั่นแหละกินได้ แต่อันจานสุดท้ายโหน่ง กินโหน่ง
เป็นจังไง
ต้องชิมไปทีละจานสามจานน่ะต้องชิมใส่กันก่อน
บ่ว่าอันนี้เป็นจังไง
ก็เหมือนน้ำปูอันนี้ กลิ่นไม่แรง แต่ไม่ค่อยนัว
เพราะว่ารสชาติแต่ละคนนะพี่น้องมันจะบ่คือกัน